วยฉันด้วย
กำลังถูกโจมตี
พบเป้าหมาย ได้รับ damage
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ต้องกำจัดละเป็นคราวเคราะห์ของพวกเขาอยู่ตอนนี้หรอกนะ
กำลังรี
กำลังพุ่งไป มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
กำลังวางประตูวาร์ป
ต้องการความช่วยเหลือ
กระโดดผ่านมิติว่าง
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
ฉันจะตอบแทนความช่วยเหลือนี้ฉันขอสาบาน
ความช่วยเหลือฉันต้องการความช่วยเหลือ
เชมเบอร์ กำลังถูกโจม
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ช่วยฉันด้วย
กำลังถูกยิงกำลังรี
ช่วยฉันด้วย
ที่นี่ถูกโจมตีกำลังเรียก
ฉันต้องการการรักษาเป้าหมายทดลองเสียชีวิตแล้ว
เหลือศัตรูรายเดียวฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันต้องการการรักษา ช่วยฉันด้วย
ไม่ต้องห่วงเส้นทางของฉันนำไปหาคุณขอ1 วินาทีเราทำได้ มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวล3
ฉัน
กำลังถูกโจมตีโดยสองทีม กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป กำลังรักษาบาดแผลอยู่
กำลังพุ่งไปกำลังถูกโจมตี
โจมตีมีสมาธิละ
กำลังถูกโจมตี ต้องพบศัตรู มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังถูกโจมตีที่นี่ถูกโจมตี
อิสระเข้า
กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้
จัดการศัตรูกำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมด
ฉันต้องการอิสระเข้าไป พบศัตรูแล้ว
กระบอกลดกระสุน
ฉันถูก
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
ช่วยฉันด้วย
กำลังรีโหลด ที่นี่
ฉันต้องการการรักษา
มีศัตรูรุมโจมตีเรา ฉันช้า
กำลังถูกกำลังโจมตีมีสมาธิละ
ช่วยฉันด้วย
สังหารศัตรูแล้ว
ช่วยฉันด้วย
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ระวังเจอศัตรู ฉันถูกโจมตีโดน
คำเตือน วง safe zone กำลังขยาย
กำลังชาร์จ
เป็นของของพวกเขา ฉันชาร์จเกราะอยู่
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
กำลังถูกโจมตี ชีวิตและเกราะโบนัสให้
ช่วยฉันด้วย
กำ
ฉันต้องการการรักษาฉันต้องการความช่วยเหลือ
ลังรีโหลด กำลังพุ่งไป
ช่วยฉันด้วย
เจอศัตรู
รอบที่5เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ตรงนี้
ตอนนี้มาถึงแล้วที่ โรง
พวกเขาเห็นฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้ ฉันถูกน็อกฉันต้องการความช่วยเหลือ
หน้า เรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณ จากนั้นก็ถึงเวลาล้างแค้น
ขอบคุณนะ ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ที่นี่ถูกโจมตี
กำลัง reload
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลัง reload
กำลัง reload ระเบิด frag grenade ที่นี่ถูกโจมตี กำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังขว้าง Arc Star กำลัง reload
กำลัง reload
เปิดใช้ Phase Chamber
กำลังถูกยิงใส่ ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
คำเตือนวง safe zone กำลังขยาย
ศัตรู ที่นี่ถูกโจมตี ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ พบศัตรู
ฉันชาร์จเกราะอยู่